รถเข้าใหม่ Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 ตัวนี้หายจากป้ายแดงไปเกือบ 400,000 เลย ดูเก็บงานมาเรียบร้อยแล้วรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ดูภายใน สะอาดเอี่ยมโคตรสวย ผมอยู่กับรถเข้าใหม่นะ ตัวนี้เป็น Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 ตัวนี้เป็นรถมือเดียว ดูสภาพดูด้านนอก เป็นสีเทาเข้มนะ เดิมเดิมหมดนะรถไม่ได้แต่งไม่ได้ลงล้อใดๆทั้งสิ้น แต่ลูกค้าชอบหากันแบบเดิมๆมากกว่านะ จากที่ผมเคยเจอลูกค้ามา มาดูโฉมหน้ากัน ไฟหน้าเป็นโปรเทคเตอร์ นี่เป็นโปรเทคเตอร์เลนแล้วนะ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม คาดโครเมียมสวยๆเลย มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องผมพูดได้เต็มปากเลยสวยใสไร้ที่ติมาก ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้น marking จากโรงงานยังมีให้เห็นอยู่เลยนี่นี่นี่ marking จากโรงงาน แทบจะเห็นอยู่ครบๆดูด้านใน โครงสร้างนะแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าฝากระโปรงเดิมหมดนะ ดู ไล่ดูเลย รับประกันให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ฝากระโปรงนี่ฝากระโปรงเดิม ตามอกยังอยู่เลย ด้านหน้าสวยมาก มาดูด้านข้าง คันนี้เป็นรถมือเดียวนะ ย้ำก่อนนะ รถมือเดียว ล้อเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขอบ 16 นะครับยางปี 2022 ดอกยางยังลึกๆเลย นี่เห็นไหมดอกยาง ใช้งานได้ยาวๆเลย ต่อมามาดูกระจกมองข้าง เป็นสีเดียวกับตัวรถ มือจับ เป็นแบบ smart keyless แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูกุญแจก่อน กุญแจนะครับ กุญแจสามารถที่จะสตาร์ทรถได้เลย กดล็อกทีนึง แล้วก็กดตัวนี้ค้าง รถก็จะสตาร์ท โอเค เปิดดูโครงสร้าง ผมให้ดูโครงสร้างก่อน นะโครงสร้าง แกะดูได้เลยนะรถผมทุกคัน แกะดูได้ที่ไหน ถ้าเราไปซื้อรถไม่ให้แกะดูไม่ต้องไปซื้อนะอย่าไปซื้อ ผมขายรถแบบไม่มีหมกเม็ด สามารถพาช่างมาดู หรือว่าเอาไปเช็คที่ศูนย์ด้วยกันก็ได้ ดูเม็ดอาร์คเรียงสวยๆงามๆเลย ผมแกะ ผมอาจจะไม่ได้แกะให้ดูทุกบานนะ แต่ผมรับประกันให้คือไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม แล้วก็รถผมสามารถเอาไปเช็คประวัติก่อนได้ เอาเลขทะเบียนไปเช็คประวัติที่ศูนย์ก่อนได้ ขายของดีไม่กลัวครับ ถ้าขายของดีเราไม่กลัวอยู่แล้วในเรื่องของการเช็ค ดูพื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างนะ เป็นรถ C segment ก็จะกว้างๆหน่อยแหละ แล้วก็ล้อไหล ล้อไหลเป็นแบบยางทดแทนนะ อุปกรณ์มีไหมครบล้อไหลเนี่ยถ้ายางทดแทนก็คือยางเล็กแบบนี้ มันบอกอยู่แล้วว่ามันใช้ทดแทนนะไม่ได้ใช้ประจำเพราะว่ายางมันจะเล็กนะยางมันจะแคบ อันนี้ถ้าสมมติว่ายางเรารั่วเนี่ยเราเปลี่ยนยาง เราก็ควรที่จะรีบไปร้านปะยางให้เร็วที่สุดแล้วก็ควรกลับไม่เกิน60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คู่มือเขามีบอกมาอยู่แล้ว ดูด้านหลัง ดูเบาะแล้วกันนี่ อันนี้ผมแกะไว้ ดูเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเลย ดูสภาพเบาะ อันนี้คือรถปี 2018 ดูเบาะดิเนียนกริบด้านหลังเหมือนไม่ได้ใช้งานเลย นี่ เบาะเดิมติดรถมาเลยนะ ผมไม่ได้หุ้มใหม่นะสภาพเนียบมากเลย สภาพโคตรเนียบ มาดูด้านหน้า ด้านหน้าดูออปชั่นไล่แต่ข้างประตูไปเลย อ้าวกระจกเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้า เนี่ยปรับและพับไฟฟ้า ตัวนี้เป็น push start เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องก่อน โอเค เบาะเป็นเบาะ manual นะเบาะเป็นเบาะ manual แล้วก็ดูเบาะหน้านี่ดูเบาะคนขับ เฮ้ยเนียบมากอ่ะ เบาะตัวนี้เนียบจริงๆ ดู โอ้ขอโทษที ถ้ามาดูข้างใน เลขไมล์ 143,000 กับรถปี 2018 ปี 18 19 20 21 22 23 24 รถ 7 ปี รถ 7 ปี เท่ากับวิ่งปีละประมาณ 20,000 โลก็ถือว่าปกติ เพราะว่ารถทั่วไปเนี่ย ใช้งานไม่เกิน 25,000 ต่อปี ถือว่าใช้งานปกตินะ และเครื่องเงียบมาก พวงมาลัยพวงมาลัย แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะตัวพวงมาลัย แล้วตัวนี้พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้รับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลย หน้าจอ สามารถเล่น AM FM ได้นะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้แอร์เป็นแบบออโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ แล้วตัวนี้มีเบรกโฮนมาให้ เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับนะมีโหมดขับขี่โหมด eco สภาพโดยรวมภายใน นี่ให้ดูสภาพ เฮ้ยเบาะใช้งานยังไงเนี่ยรถวิ่ง140,000ไม่มีริ้วรอย ดูดิ ไม่มีรอยยับรอยย่นเลยอ่ะปีกดูปีกเบาะดิ ไม่มีรอยย่นรอยอะไรเลยอ่ะ สภาพภายในนี่ผมให้ 95% เลยนะสภาพภายในเนี่ย หลังคาดูหลังคา หลังคาไม่มีรอยเจิมนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งคันนี้เป็น Honda Civic 1.8e ปี 2018 ใช้งานมา 140,000 กิโลคันนี้เป็นรถมือเดียว ราคาขายอยู่ 489,000 หายไปจากป้ายแดงเกือบ 400,000 เลยนะ หายไปต้องมี เกือบ 50% น่ะ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ คันนี้ผ่อนไม่สูงนะผ่อนเริ่มต้นอยู่ 8,300 นะผ่อน 7 ปีลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มเลยนะครับ ผมมีการรับประกันหลังการขายให้ 4 ปีนะรับประกันแบบซ่อมศูนย์สามารถเข้า <laughs> ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยโอ้ยงดงามมาก ดู รับประกันให้นะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาให้ได้เลย ถ้าใครหาอยู่นะติดต่อกันเข้ามาผมมาโนชวิสารออโต้คาร์ครับ